ครับเสร็จแล้วครับ ปิ้งปลาแพทย์ครับ ปลาหมอ ปลาพยาบาล ปลาเข็งครับนี่ ปิ้งปลาเข็งเสร็จแล้วครับนี่กินนำกันเด้อแซ่บ
อังตะไคร้
เนี่ย
ปลาเข็ง
อังตะไคร้มาปน
นี่
จับ จับ จับ
บลอง บลอง
บลอง
ส้มตำ
นี่นะ
อ้าว
โบะตะกอง
คนแก่
กุ้ง
อ้าว
สรอตะปะตัว
ต้มปลาคอใหญ่
เออ สรอตะปะตัว ขอบคุณ
เฮ้ย แต่ตัวใหญ่
ต้นผ่าลงไว้ไว้
เดี๋ยว ขึ้น ขึ้น
บ่ ต้นผ่าลงไว้ ต้นลง ต้นลงเลย เดี๋ยวเป็นน่ะ
แม่งตำเลยตีนเนี่ย
มา ของ
โอ้ย ตัวใหญ่ นี่ ตรงไหน
เออ นี่
เออ นั่นแหละ
เรียน จับทุกเขา
เอ้า นี่ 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 นี่
เอา นี่ปากออก มันดีไปใส่เสีย
โอ้ จับไปตรงไหนเจอแต่หำ โอ้ย เจอแต่ปลา
โอ้ ปลาเยอะ มีแต่ปลา
มีแต่ปลา
นี่ตัวใหญ่แท้ล่ะ ไปไหนล่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหลืออยู่
บ้านอีกก็ได้อีกพุ่นน่ะ ห้าวอีกก็ได้อีกเด้อพุ่นน่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปทางเจ้า
ไปแล้วบ่
เอาแหนฮอดพุ่นเด้
ฮะ
แหนฮอดพุ่นตัวนี้
นี่ลุง
แถวหน้าพญาดวน ตัวใหญ่ มันพอได้ใส่อยู่บ่เจ็บ
มีอยู่
ตัวใหญ่ หมานตัวนึง แหดังนี่
ทางนั้นล่ะ
บ่แม่นไอ้ตู้ของพ่อนาย นั่นๆๆ แม่นบ่
ว่าได้ปลา
ฮะ
หาตัว
ตัวนี้ นี่ นี่แล่นไปอยู่เด้อ
ว่าสิไปบ้าน
ตู้ไว้ แล่นวนอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว ตู้ ตู้ ตู้
ไหนขึ้นมาเบิ่งปลาตัวใหญ่
ยังไงอยู่
ตู้ ตู้ ตู้
ตามที่ไปเบิ่ง ไปบ้าน
มุดตมเหรอวะ
ฝั่งตะเวนตกนะ
โอ้ นั่นนั่นนั่น ไปแล้ว ไปแล้ว
ฝั่งตะเวนออกนี่เลี้ยวเลย
จับอีกได้เป็น 10 โลเนี่ย
โอ้ บ่แม่นน้อยๆเด้อปลาเนี่ยนะ
เออ ฝั่งตะเวนตกนี่ ฝั่งอันทางบ้านม่วงนะ ย่างได้อยู่ทางนั้น
ปลาน้อยๆ ซั่นนี่
บ้านจักเทื่อ
นั่น
แห้งเบิดแล้ว
เอ้ย ปลาดุกว่ะ ปลาดุกเฮ็ดเส้นเลยเด้อพี่น้อง
แห้งเบิด
อย่าปาก
เสือมันแหลงมันมีปลาพอได้ปน
โอ้ย มันมีน้ำมีปลาอยู่แล้วลุงเอ้ย
ปลาตองเลยบ่อน
ต้องย่าน
เดี๋ยวอันนี้
เอาขึ้นไปบักหลายแล้วเด้นี่
อันนี้มันในนั่นนะ
เอาขึ้นไปบักหลายโลแล้วเด้นี่
น้ำมันออกไป เดี๋ยวบัดนี้เหรียญน้อยๆ มันก็เอิ้น
ปลาดุก
หมู ลูกหมูเต้ามาไว้อยู่
หักเงี้ยงแล้วบ่
หักแล้ว
แล้วหมอเขาไปหว่านแหใต้ไฟลงโดนมื้อนี้
โอ้ นี่ก็เหยียบหัวโปแล้วเนี่ย
ใส่ทางตะเวนออก
นั่นน่ะ ดึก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 อยู่เด้อนะ
นั่นที่ไปเบิ่งน้ำยังหลายอยู่ ขวบเก่าเบิดแล้ว เดือน 7 เดือน 8 พุ่นน่ะ
ไม่ออกหรอก ติดอยู่แล้วล่ะ
<laughs> นกเจ้า <laughs> งัดหินหัวมีแต่เนียวเดียว
เอา
ย้อนละ
ปลาคือจ้อยเถอะปลาดุกมา
มันเริ่มเร็วดิ
นี่สิได้
ป่ามาแต่ทางอื่นดิเนี่ย
ปลาดุกมันยันปลาคอ
ยานมันรู้อีก
มันดีสนี่
บ่กล้า
เอา
บัว
นี่ก็ปลาดุกอีกแล้วนะ
จับไปเบิดก่อนเด้อค่อยนั่นน่ะบ่แม่นน้อยๆเด้
นับมือไปเนาะขึ้นเที่ยแรก
ยอ
ก่อนเที่ยมาพี่ก่อนเที่ยมานานตัวหน่อย เที่ยแรก
ปลาเข็งปลาเข็งอีตังมันไหลปังปลาคอมัน
ปลาดุกมา
เที่ยสามเอาไปลามไปพุ่น บ้านนี่เลยเที่ยสาม
กุ้งก็มีเนาะกุ้งเนาะโอ้มีกุ้งเลย
กุ้งงามๆเลย
บีบหัวน้ำลงก็ไหลจากๆคือเก่าหั่น
โอ้ปลาเข็ง ข้างให้เดี๋ยวปลาเข็ง
ว่าตัวนี้โอ้
ให้มันคาไว้
ปลดยาก
ฮะ ของธนุ
ไอ้ปลาใหญ่
ตัว กลางขึ้น
ปลาดุกหลายครับ
เรียนเต็มด้วย
ได้มาเมื่อคืน
เจ้าต้นแต่ทางพุ่นละเดี๋ยวข่อยสิลัดทางขอบไปเอ็นฟังนี่ไปเดี๋ยวมันเลียนมาหาเอง
ซุนแต่ปลาเข็ง
ตั้งใจ
ข้าแหงแหละปลดไว้ดอกปลาเข็ง
บ่ตัวนี้มันบ่ค่อยได้ทับตัวเนี่ยตัวเพิ่นมาเมื่อคืนนี่
เข้า หัวตีนแล้วเจ้
โอ้แต่ว่าปลาดุก
แต่ตัวทับรูๆ
จับทีละสองตัวมีที่ไหนนี่
ปลาดุกอ่ะ
โอ้
เนี่ยเบิ่งเนี่ยนะ
หาที่ใดได้
ไม่ได้หาไม่ได้หรอกเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยทีละสองตัวแล้วปลาดุกนี่เห็นบ่เนี่ย
กันบ่ติดกันบ่ซ้ำอีกเอา
จับได้สองตัวปลาดุก
เออ นั่น
เดียวนี่แหละ
บนให้เสยไหม
อืม
ถ้าไล่ทางพุ่นมามันติดเลียนขึ้นมาไว้พี่เลย
แต่มันบ่ติดนะ เออ
โอ้ปลาเค็งนี่
ปลาเข่งไม่เผา
ปลาเค็งแม่เฒ่าเห็นเนี่ยโอ้ยลูกเคยกูคือ คักแท้เนาะ
เห็นแท้ละเห็นแท้ละเห็นแท้ละ
เห็นแท้ดีเนี่ย
กลางเดือนนี้
เนี่ย
อย่าเว้าลำไหลหลาย
พี่น้องเอ้ยปลาเค็งก็ฟังแม่เฒ่าครับพี่น้องเนี่ยนะ
หาเบิ่งตัวใหญ่ หน่อย นี่ปลาเข่งไม่เผา
อยู่ สร้างผมอยู่สุรินทร์น่ะ ห้าสี่ห้าตัวหกตัวเต็มหีบเนาะ อุ้ยยางไหม จอดเลย มันไหม
นี่แหละเขาจะไปซื้อหมูเนี่ยปลาเข็งหมูนี่ก่อน
ที่
ก้อนหนึ่งนี่ยังคำว่าปล่อยหมูตัวใหญ่ตัว
แม่นอยู่แม่นอยู่
บ้านแถวบ้านเขามีขายบ้าง เดี๋ยว
สุรินทร์มี
นี่เด่นอาร์ต
มีลุง
อาร์ตฟาร์มน้องอาร์ตฟาร์มนี่
ที่ไหน
น้องอาร์ตพันปลานี่เด้
ที่ไหน
สี่แยกนี่เด้
ฮะ
บ้านสี่แยกนี่
ที่แยก
โอ้ย
ตัวละบาท2 บาท
โอ้กันว่าตัวละ5 บาท
ตัวละบาท2 บาทนั่นแหละ
โอ้ย
เราบ่ตูดลงมาแต่ท่าหินเว้ยนี่
ปลาดุกยังมีเบิดตัวอยู่นั่นน่ะน้องอาร์ตน่ะ
ตัวเด้อครับ
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตัวละ 5 บาท
พี่กายไปถามซื้อหวกเนาะ
มองลงท่าหิน
มันเหรอว่าซั่น
เอ้ยมันแล่นออกได้เด้อทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลูดลงมาแล้ว เดี๋ยวยามนั้นเขาก็
โอ้ยปลาเข็ง
มุมดี
โอ้หลายครับ
ไป
แหไปนี่ปลาเข็งปลาเราเด้อบ่ได้แม่เฒ่าปลาเข็ง
อืม
ได้ไปแม่เฒ่า
บ่ได้มีแม่เฒ่าปลาเข็งไปฝากเด้อพี่น้อง
อยากกูอยู่
ได้มีแม่เฒ่าอะไรน่ะ
ซื้อกระสังสำเร็จ
ปลาเข็งไปฝากแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไปเอาไปยกอีกปะ
ยกยก
มุมไม่ปะ
เข้ามุม
เนี่ยมุม
ได้อีก เป็นเป้พุ่น
คุณอีกตัวหนึงอ่ะเห็นบ่น้ำคุณขึ้นอยู่นั่นน่ะตัวใหญ่อยู่เด้อน่ะ
ครับหลังจากว่านแหไปว่านแหอยู่น้ามาครับนี่ก็นี่ครับได้ปลามันตายเบิดตัวได้ปลา
เออนี่พอดีแหละ
โอ้
ต้ม
ไม่ต้องขาเนาะนี่ครับปลาได้ปลาคอปลาดุกปลาเข็ง
มามามาเดี๋ยวจัดการให้มา
เออเนี่ยเอาเลยเอาขุดกันเลย
นี่ครับนี่ปลาหมอบ่
ปลาดุกตัวนี้มันไม่หางเนี่ย
ปลาหมอปลาเข็ง
ปลาดุก
นี่โอนครับนี่ปลาดุกปลาช่อนนี่ครับได้หลายครับได้หลายเติบอยู่
ว่าอย่างว่าน่ะฮะ
นี่ครับ
โทษโทษโทษ
มึงว่าอย่างว่าน่ะก็สิว่า
ฮะไอ้บอลไอ้บอลมาปิ้งปลาเข็ง
บอลมันปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาเข็ง
เอาไปแช่
เอาปลาเข็งมาฝากแม่เฒ่า
ปิ้งปิ้ง
ปิ้ง
เออปิ้งปลาเข็งเนี่ย
ปิ้งใส่ให้ใส่ไปเฮ็ด
นี่นี่นี่
โอ้ยมึงไปเฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ดเลย
พ่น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 
เดี๋ยวเขาจะทำให้ไป
นี่ปลาเขียงอยู่ที่น่ะใส่ปลาเขียง
มีปลาเข็ง
ปลาเข็งฟังไม่เข้าเนี่ย
เออปลาเข็งก่อนกัน
เออนอนหลับ
โอ้ยเอินมาเอินมา
พ้นไว้ไปกินพร้อมกัน
ถ้าบ่มีปลาเข็งบ่ไปดอกยันน้ำมีปลาเข็งเนี่ยโอ้
เอาครับต้มครับ ย่างต้ม มาเด้อครับ มาเด้อครับ กินต้มปลาครับต้มปลา
มามา
เสียบแม่
ปลาว่านแหเลยละ
โทรศัพท์เสียบบ่
นี่นี่ครับต้มปลาหมอบักง่ายครับนี่กินได้เบิดหมู่บ้านพุ่นละปลาไข่พร้อมตัวนี้
อันนู้นเมาเหล้าเนี่ย
อนุชาลำพันธ์
มันทำท่าเมาเหล้าเนี่ย
เมาเหล้าอีหยังกินเหล้าอยู่ไส
พูดยุทธงลูกพี่มึงก็เมาอีกแล้วหุ่นบักเตี้ยวอยู่หุ่นกูเห็นไล่สดแล้ว
ผู้ใดอยู่ผู้ใด
กูให้ไปขวดหน่อยนึงมันนี่ว่า
กี่พันน่ะ
เออบักเน่งอะ
งานหล่นมาบน
นี่ครับมาเด้อครับ กินต้มปลาครับนี่
บักไอ้
มีย่างปลาพร้อมครับปลาเข็งครับปลาหมอปลาแพทย์
จิ้มให้น่ะ
ปลาพยาบาล
บักไอ้
ครับ
พ่อเอิ้นไม่ยัง
กินเด้อ
เอื้อมรถยังไง
กินน้ำกันหลายๆคนจะได้แซ่บๆนะ
อ๋อ เอิ้นใส่กูอีกแล้ว
ไอ้บักตั้มเอา บักนิดเอาไปขวดนิดนึง
นั่นเหรอ
บักเข่งออกมาจากนั้น กูเมาทั้งเหล้าเมาทั้งทุกอย่าง กูบ่ไหวแล้ว ว่าเข่งมาหนีมาน่ะ <laughs> ก็มื้อเช้าอาหัดไปอีกขวดนึงกันบ่ล่ะถึงมายกรถขึ้นโซ
เออ เออ
ปลาไหลครับ ปลาไหล บ่ มื้อใดบ่เห็นไลฟ์สดเป็นห่วงหมออยู่เด้อ
ปกติคือว่าแหล้ว ต้องโทรหากันวะ
มาครับ มาเด้อ